สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น Pick a Card นะครับ คำถามมีอยู่ว่า มี plan จะทำตาสองชั้น ทำตาสองชั้นนะ ทำแล้วจะออกมาสวยถูกใจไหม เดี๋ยวเรามา เลือกกันเลยนะ 1 2 3และ4 1 2 3และ4อ้าวเรามาเลือกกันเลยกองไหน มี4ใบ ใบที่1 2 3และ4กับคำถามถามว่า มีแผนจะทำตาสองชั้นทำออกมาแล้วจะสวยถูกใจไหม ใครที่คิดจะทำตาสองชั้นนะมีแผนจะทำตาสองชั้นเอามาลองดูคลิปนี้กันก่อนนะว่า ทำแล้วจะสวยถูกใจไหม เอาเลือกเลยครับ1 2 3และ4โอเคนะเลือกแล้วนะเรามาดู ใบที่1กันเลย เขาบอกว่าต้องใช้เงินเยอะ ใบนี้ใช้เงินเยอะนะกว่าจะสวยนี่หมดไปหลายตังค์เลยนะ โอเคใบที่2เขาบอกว่าให้ศึกษาก่อนศึกษาลองดูก่อนหาข้อมูลเยอะๆแล้วค่อยตัดสินใจ ไปสืบประวัติสืบลูกค้า เขาเรียกอะไรไปทำการบ้านมาก่อนไปทำการบ้านมาก่อนนะค่อยมาทำ อย่าเพิ่งตัดสินใจทำ ศึกษาให้ดีก่อน ผลระยะสั้นระยะยาวเป็นยังไง ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะโอเค ใบที่3ก็สมบูรณ์นะออกมาสมบูรณ์ดีใช้ได้ใช้ได้ ออกมาสวยด้วยแหละสวยเชียวแหละ โอเค ถือว่าสมบูรณ์ดี สมทุกอย่าง perfect แล้วกันperfect ต่อไป ถ้าทำมาแล้วนะเนี่ยจะมีผลต่องานมั่นคงเลยอะ ใบที่4ที่ทำมานี่โหงวเฮ้งดีเลยมีผลต่องานเลยคิ้วรับกันมากับทรงหน้าเลย ทำแล้ว ประสบความสำเร็จ แน่นอนสวยถูกใจ โอเค ครบทั้ง4ใบแล้วนะครับโอเค คลิปนี้ลาไปก่อนนะแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ